ตามเรื่องของยางพาราค่ะ จังหวัดเชียงรายเดินหน้าโครงการร่วมใจทำยางไทยยั่งยืน พัฒนายางพาราไทยสู่ระดับสากล นายอดิเรกไรไทยสงฆ์ในอำเภอขุนตาลเปิดโครงการร่วมใจทำยางไทยยั่งยืน พัฒนายางพาราไทยสู่ระดับสากล โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยางจังหวัดเชียงราย กลุ่มพ่อค้ายางจังหวัดเชียงราย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยางพาราไทย ร่วมประชุมที่บริษัทศรีตรังแอโกอินดัสทรีจำกัดมหาชน สาขาเชียงรายนะคะ แล้วก็มีการประชุมผ่านทางช่องทางออนไลน์ด้วย เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านยางพารา แนวทางการพัฒนาเกษตรกร ชาวสวนยาง ผู้ประกอบการเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร เพื่อจะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมยางพาราค่ะ รวมถึงมีการพูดคุยเรื่องของปัญหาการลักลอบขนยางเถื่อนตามแนวชายแดนระหว่างประเทศด้วย
ภายในงานมีการมอบเกียรติบัตรและสติกเกอร์ติดหน้ารถให้แก่รถขนส่งยางพาราที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ซึ่งต้องเป็นรถขนส่งที่คลุมผ้าใบติดตั้งถังวาล์วและรางเก็บน้ำที่ถูกต้องตามข้อกำหนดของบริษัท เพื่อรับรองว่ารถคันดังกล่าวจะไม่มีน้ำยางจากยางก้อนถ้วยรั่วไหลลงบนถนน เสริมความปลอดภัยให้กับชุมชน รวมทั้งการแนะนำ digital product ของกลุ่มบริษัทศรีตรังครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกแก่เกษตรกรผู้ค้ายาง เช่นแอปพลิเคชันศรีตรังเฟรนส์นะครับที่ช่วยให้เกษตรกรขายยางได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น แอปพลิเคชันศรีตรังเฟรนส์สเตชันนะครับที่มีโปรแกรมรับซื้อยางพาราอำนวยความสะดวกแก่ผู้ค้ายางทั่วประเทศ รวมถึงมีบริการรับสมัครสมาชิก แล้วก็ให้บริการ super driver นะครับเพื่อเป็นผู้ช่วยให้บริการจัดส่งยางมายังโรงงานของกลุ่มบริษัทศรีตรังอีกด้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องของยางพาราที่น่าสน